เรามาเดินรอบที่ ไร่สวนเก้าดาว กันหน่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มปรับถนน เสร็จแล้ว คลองก็เสร็จแล้ว รูปหัวสระรูปหัวใจก็เสร็จแล้ว ครับ เหลือตามเก็บพวกต้นไม้ต่างๆที่โยนลง ลงไปในคลอง นะปรับถนนเรียบนะครับ นี่ก็จะเป็นสูงประมาณเมตรหนึ่งนี่ เขตที่ของคนอื่นเขา แล้วก็ตรงไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ปรับหน้าดินเสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นคลอง จุดนี้เขาเรียกว่า หลุมขนมโคกนะครับผม หลุมขนมโคก เป็นคลอง ตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้ตรงนี้นะตรงเบิร์มที่ยื่นมาตรงนี้ เหลืองานอีกเยอะเลยครับโอ้โห ดู ต้นลำไยที่ตัด ทิ้งไว้ ยังตามเก็บไม่หมดเลยครับ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว มีงานทำทุกวันครับผม นี่เรามองไปทางทิศตะวันตกนะครับผม ขอบฟ้าพระอาทิตย์ใกล้ใกล้จะรับขอบฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของรูปหัวใจ เราเดินต่อไปเดินต่อไป ตรงไปทางทิศใต้ ตรงนี้จะทำเป็นทางเข้าสระนะครับผม นี่ก็จะมีคลองรอบ ปรับถนนแล้วครับตรงนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เป็นมุมของสระของของที่จะทำเป็นหลุมขนมครกมาเลยนะครับ เพื่อเก็บน้ำ หรือว่าดึงน้ำให้มัน มีระดับสูง บ้างต่ำบ้างนะครับ นี่ก็ทำเป็นเขื่อนกั้นไว้ นะฮะ ให้จะทำให้น้ำมันไม่เน่า ให้น้ำมันมีอากาศนะครับ ให้น้ำมันเคลื่อนที่ได้ตลอด อันนี้เราตรงไปทางทิศตะวันตกนะครับผม ที่เป็นเขตที่ของคนอื่นเขา เราถมถนนขึ้นมาสูงประมาณเมตรหนึ่ง รอบๆจะรอบที่ก็จะเป็นคลองทั้งหมดเลยนะครับ กระจายความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ ยังเหลือต้นไม้ต้นลำไยไว้อยู่นะครับ บางต้นก็โดนตัดทิ้งไป จึงตามเก็บไม่หมดเลยครับลำไย นี่เป็นส่วนของชาวบ้านเขานะครับ แต่ของเราก็เก็บไว้เป็นบางส่วน ลำยุทธ ลำพูนมันก็ต้องมีลำไยนะครับ แต่เราก็ ปรับเปลี่ยน ที่ของเราใหม่ ให้มีโคกมีหนองมีนามีสระ ทำให้มันสวยขึ้นนะครับ เอารถมาจากโครงการหลวงจังหวัดลพบุรีเลยนะครับโอ้โห รถแม็คโคร ตอนนี้จะเป็นถนนรอบนะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นเบิร์มที่เราจะปลูกต้นไม้ แล้วก็เป็นคลองรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ตรงนี้ยังยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นภูเขาขึ้นมา แล้วทำเป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่านะครับ และส่วนนี้จะทำเป็นนานะครับผม เป็นจุดนะทำทำเป็นทุ่งนา เอาตรงไปทางทิศตะวันตกนะครับดู ท้องฟ้านะครับผม อากาศดีมากครับตรงนี้ภูเขาล้อมรอบเลย ที่ของคนอื่นก็จะปลูกลำไยนะครับส่วนใหญ่ที่ลำพูนจะปลูกลำไยกันหมดเลย ไม่ทำอย่างอื่นเลยลำไยกับข้าวโพดสองอย่าง แต่เราก็ใช้ความคิดใหม่ ตามแนว ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านเคยให้ความรู้ไว้นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็จะมี อาจารย์ยักษ์อาจารย์ปัญญามาถ่ายทอดวิชา เศรษฐกิจพอเพียงแต่ปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนา นะ ให้ เป็นโครงการที่ว่า ให้ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบที่นะครับผม เพื่อสร้างอากาศแล้วก็สร้างแหล่งน้ำ นะครับ เมื่อมีต้นไม้ก็ต้องก็ย่อมมีแหล่งน้ำนะครับผม พื้นที่นี้จะร่มเย็นมากนะครับผมถ้าเกิดว่า ตรงนี้มีต้นไม้เยอะนะครับ โอ้โหตอนนี้มีนกอยู่ด้วยนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ รู้เห็นหรือเปล่าซูมซูมสีขาวนะครับ เรากำลังจ้องย่องไป นี่นกอะไรอ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับนกแปลกๆมานะครับ โอ้ มีมาเยอะเลย สงสัยมาสำรวจที่อยู่ใหม่นะครับถ้าตรงนี้มีต้นไม้นะครับ โอ้บินไปแล้วสามตัว นกจะมาอยู่กันเยอะเลยครับตรงนี้ ส่วนหัวมุมของทางทิศตะวัน ตกนะครับผมจะเป็นถนนและส่วนนี้ผมจะทำเป็นนานะครับผมที่เห็นเห็นอยู่ เดี๋ยวนะว่าตรงนี้หัวมุมนี้จะเป็นนานะครับ เห็นไหม ทุกมุมทุกจุดจะมีหลุมขนมครกอยู่นะครับ <laughs> มีหลุมขนมครกอยู่ มีเหมือนนกเขาเลยนะครับ น่าจะเป็นนกเขาหรือเปล่าหรือนกอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจครับสามตัวตรงนู้น นี่ฮะ นี่นกอะไรไม่รู้นะครับ แปลกๆนะฮะหน้าอกสีขาว เห็นกันไหมเอ่ย ไปแล้วบินไปแล้วไปทางนู้นแล้วครับผม ที่ของคนอื่นก็มีบางเจ้าก็ปลูกเป็น อะไรนะ ต้นยาง ยางพารานะครับผม ยังเหลือต้นไม้ไว้อีกต้นหนึ่ง จะเก็บไว้ดีหรือจะทำถนนดีครับยังคิดสองจิตสองใจครับต้นนี้ ก็เลยทำอย่างนี้ไปก่อน ครับผม จะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับ อันนี้มาเขตถนนแล้วนะครับ อ่าส่วนนี้จะเป็นทุ่งนานะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นหลุมขนมโคกนะครับผม ต้นยางลำไยก็ยังเก็บไปอีกแล้ว โหเดี๋ยวนี้ปรับหน้าที่ไว้ เยอะเลยครับตรงนี้ นี่นกอะไรไม่รู้นะครับ สามตัว หน้าอกสีขาวด้วย แปลกๆเห็นไหมเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวบินไปแล้วเห็นไหมครับ สงสัยอีกหน่อยได้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับผม ตอนนี้ก็ จะมาถึงทางเข้าที่แล้ว กิ่งลำไยเราไม่ทิ้งนะครับผมมีประโยชน์ เอามาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน นี่มาทำอะไร นี่มาทำอะไรมาทำอะไร นี่ พรุ่งนี้จะทำการเผาถ่านนะครับผม ทำไว้สองหลุม เผาถ่าน แล้วก็นู่นนะเป็นเตาสำเร็จรูปก็มีนะครับ นี่เป็นบ่อบาดาล ก็รถแมคโคร คนขุดมาจากลพบุรีเลยนะครับผมเก่งมากเลยนะครับ